สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่อง
And Jen.
อะไรแอนเจกูบอกเลิฟจริงนี่มันไม่เคยจำได้ วันนี้อีเลิฟอีเจนทำลูกชิ้นมากินกันนะคะ นี่นะคะนี่ พริกสีเขียว
Kumba.
หากินได้ง่าย ๆ ที่สวิต
And then, oh, stomach ache.
ตอนนี้ท้องไม่ค่อยดี มาพบกันกับสถานการณ์ข่าวยูเครนล่าสุด เอาโทรศัพท์มา ข่าวแรกนะคะDo you know Angela Merkel in Germany?
Then,
You know her?
yes, but not privately. I didn't speak with her. We're not friends.
Oh, you friend with Zelensky, right?
No.
<laughs> อีเจนเป็นเพื่อนกับเซเลนสกี้ ไม่ได้เป็นเพื่อนกับแองเจล่านะคะ ข่าวแรกนะคะก็คือนะคะ แองเจล่าบอกว่าแองเจล่านะคะนามสกุลขอไม่เอ่ยนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยู่เยอรมันน่าจะรู้เกี่ยวกับเธอนะคะ แต่เลิฟไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นเลิฟจะอ่านข่าวให้ฟังเฉยๆนะคะว่าแองเจล่านะคะ ได้ให้สัมภาษณ์กับRND ก็คือช่องไหนช่องหนึ่งเนี่ยแหละ ว่าเอ้ยจริงๆอ่ะแองเจล่าเนี่ยแหละสามารถที่จะไกล่เกลี่ยกับให้รัสเซียกับยูเครนนะหยุดทำสงครามกันได้ แล้วแองเจล่าได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่า สาเหตุที่กระตุ้นให้รัสเซียทำสงครามกับยูเครนก็เพราะว่า แองเจล่าได้ออกจากอำนาจของประชานาธิบดีหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้เขียนว่านายกเนาะบางทีแปลภาษามาก็มั่วซั่วนะคะ อันนี้นะคะคือจริงเหรอที่แองเจล่าเขาจะมี power ถึงขนาดนั้น อันนี้ก็ฝากของคนที่อยู่ เยอรมันเนาะฝากติดตามแล้วก็ลองเสาะหาเกี่ยวกับเรื่องเขาให้หน่อยนะคะ คือข่าวต่อไปก็คือรัสเซีย พี่รัสเซียคะพี่รัสเซียทำเรื่องไว้เยอะมากเลยนะคะ พี่รัสเซียขู่นะคะ ยิงไปลวีฟเยอะมาก ยิงจนตอนนี้กดดันโปแลนด์มากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ โปแลนด์ประกาศว่าถ้ารัสเซียยังขืนยิงเข้าไปในข้างๆเขตชายแดนของลวีฟชายระหว่างลวีฟกับ
Uh,
ชายแดนโปแลนด์อีกนะคะ
oh,
คือพี่โปแลนด์เขาจะไม่ทนแล้วค่ะพี่โปแลนด์เขาจะเป็นคนที่เริ่มที่จะปิดม่านฟ้าก่อนคนแรกเลยนะคะ ก็คือประเทศแรกนะคะ ถ้าพี่โปแลนด์เขาตัดสินใจปิดม่านฟ้านะคะ นาโต้ตามนะคะ ขอบอกนะคะ อันนี้ขอเตือนนะคะ พี่ปูตินนะคะ ลุงปูตินนะคะ ปู่ที่ต้องเป็นปู่ใช่ไหมปูตินปู่แล้วแก่ขนาดนี้เนาะขอเตือนนะคะ ว่าอย่ายิงให้มากนักนะคะ ถ้าปิดม่านฟ้านี่มานี่นะคะ ขีปนาวุธนี่ลงประเทศยูเครนไม่ได้นะคะ อันนี้เขาให้เกียรติสุดๆแล้วเนาะเขาเกรงใจสุดๆแล้วนะคะ ข่าวต่อไปนะคะ สหภาพยุโรปเหนือสหภาพยุโรปและทะเลบอลติก เรียกร้องให้เร่งความช่วยเหลือแก่ทหารกับยูเครน เพราะว่าทหารยูเครนตอนนี้นะคะ ถึงจะเกณฑ์ทหารได้ข่าวว่าUkraine have to applying soldier around 800,000 person เลย
mm-hmm.
yet but not enough, right?
Oh, was not enough.
ก็คือไม่เคยพอ ก็คือก็เลยมีการนะคะ คือทางสหภาพยุโรปได้ เร่งเพื่อจะหาทหารเข้าไปช่วยในยูเครนเพื่อช่วยขับไล่รัสเซียออกไปนะคะ พวกเขายังต้องการสนับสนุนในเรื่องการเงินและสารพิเศษเพื่อกำหนดบทลงโทษต่อรัสเซีย อันนี้นะคะก็คือเขาพูดมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือหัวหน้าสหภาพของเบอร์ตินใหญ่เบอร์เตนใหญ่ ไอร์แลนด์ เอโตเนีย โอ้ย อันนี้ไปหาอ่านเอาเองเนาะบางทีอีเลอร์ไม่ใช่นักข่าว ขอแค่นี้แม่งพูดชื่อยากมากนะคะ ก็คือมาประมาณนี้เนาะข่าวต่อไปนะคะ อาวุธสหรัฐอเมริกา โอเค คืออเมริกาจะส่งอาวุธให้กับยูเครน การส่งอาวุธอเมริกาได้คือพูดแล้วว่าอนุมัติยังไงก็ส่ง แต่อาวุธมันจะถึงตอนไหน อาวุธจะมาถึงในเดือนกรกฎาสิงหาหรือกันยา เพราะฉะนั้นคุณต้องดูเลยว่าสงครามมันจะยืดยาวไปถึงไหน How you think about how long war will happen, right? It
I think war can be still for 1 year, for 2 year, like in Israel. So no one know when it finish because the Russians sending a lot of soldiers without any experience, but they still sending.
ก็คือนะคะ บางคนนะมามองว่าเอ้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนมองเนาะสำหรับบางคนคิดว่าอุ้ย3 เดือนน่าจะเสร็จแล้วเพราะว่ารัสเซียเริ่มอ่อนแอ แต่เลิฟกับอีเจนมามองว่าอาจจะเป็นปีหรือ2 ปี เพราะว่ารัสเซียเขาบอกเลยว่าถึงอาวุธเขาเริ่มจะหมด แต่เขามีแหล่งหนึ่งอีแหล่งความลับเนี่ย มันไม่เปิดเผยเฉยๆว่าใครส่งอาวุธให้รัสเซียบ้าง อันนี้เขาไม่เปิดเผยมันต้องมีคนละคนอาจจะรู้ว่าประเทศอะไร แล้วก็มันมีประเทศอยู่อีก3ประเทศอ่ะ อันนี้เขาไม่เอ่ยชื่อมา ไปลงทุนซื้อน้ำมันกับรัสเซีย ลงทุนซื้อน้ำมัน3เท่าของที่ลงทุนมาเมื่อก่อน เพราะว่าน้ำมันแพง เลิฟขอพูดเลยหนึ่งอ่ะ ถึงไม่เอ่ย เลิฟเดาได้เลยมันต้องมีอินเดียแหละหนึ่งประเทศ พวกนี้เป็นประเทศที่พวกกอบโกย ประเทศที่แบบว่าค่อนข้างที่ประชากรเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะจนนิดหนึ่งแล้วอีก2ประเทศไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จริง ๆ แล้วทีนี้นะ คนที่ประเทศรัสเซียประชากรเขาเยอะ การเกณฑ์ทหารของเขาอ่ะ คือสุดๆ เยอะสุดๆ แน่นสุดๆ แล้วก็เบลารุสอันนี้ก็ประธานาธิบดีมาพูดแล้วว่าเบลารุสไม่เข้าใจว่าเบลารุสอ่ะทำไมต้องเข้าเนี่ยแหละ อันเนี้ยคือบอกเลยการตกเป็นภายใต้ของรัสเซีย คุณไม่อยากสู้ คุณไม่อยากทำสงคราม คุณก็ต้องทำเบลารุสเนี่ยเขาก็ไม่อยากทำสงครามกับยูเครนหรอก แต่คือเขาอยู่ภายใต้ของรัสเซีย เบลารุสประกาศว่าผมไม่สามารถสู้ยูเครนได้ ทหารยูเครนแข็งแกร่งมาก ก็คืออันนี้ประธานาธิบดีเบลารุสมาพูดเองนะคะ ก็ถอยทัพกลับไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เลยจะมาเปิดประเด็นเรื่องประชาชนชั้นสอง มีคนคอมเมนต์มาเมคอมเมนต์นี้ประชาชนชั้นสองอยู่คนยูเครนประชาชนชั้นสองโอ้ตัวเองอะอยู่ชั้นไหน เดี๋ยวไปถามพี่เจนเจนรู้สึกยังไง How you feeling that someone comment that Ukrainian is ประชาชนชั้นสอง
ประชาชนชั้นสองดี
ทำไม
ประชาชนชั้นหนึ่งต่ำผู้อยู่สูงกว่า
โอ้
อีหลอกมึงอยากรู้จังไหน
กูอยากอยู่ชั้น 10
อีดอก
เหี้ยถามกูอยากอยู่ชั้นไหน มันบอกว่าชั้น2สูงกว่าชั้น1กูบอกอยากอยู่ชั้น10ดิสูงกว่าชั้น2อีกคันเนี้ยก็คือนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเรา คนนะคะที่มาดูถูกคนยูเครนประชาชนชั้น2หรือประเทศยูเครนชั้น2อะไรแบบนี้นะเดี๋ยวมาฟังวิดีโอหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิว ยูเครนให้ฟังนะคะว่ายูเครนอะเทคโนโลยีเขาก้าวไกลขนาดไหน ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ แล้วก็ ค่าครองชีพเท่าไหร่เดี๋ยวมาฟังกันวิดีโอหน้าวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เราด้วยนะคะอย่าลืมติดตามช่อง TikTok Love and Jane ด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเอาไปลองทำกินนะอร่อยมากถ้าคนอยู่ต่างประเทศอะ